ครับ แล้วก็กราบสวัสดีนะครับ คุณพ่อคุณแม่นะครับ บ่ว่าสิเป็นในตำบลหวายเฮา แล้วก็นอกตำบลนะครับ ครับ มื้อนี้ก็รู้สึกว่าอากาศนะครับสิเป็นใจนะครับ ในบุญมหาสังฆทานนะครับ ของตำบลหวายเฮา โดยมีวัดหนองยางนะครับ ก็มีทั้งหมดสี่หมู่บ้านนะครับ เป็นเจ้าภาพมื้อนี้นะครับ บ่ว่าสิเป็นหมู่ 12 นะครับ หมู่ 17
เพราะว่ามันเป็นชุมชนแออัด ระมัดระวัง ก็คือมื้อนี้เด้อพี่น้อง เฮาก็สวมไว้นำนะครับ หน้ากาก ใส่แมส ปิดปาก ปิดจมูก เพิ่นว่า เพราะว่าโรคภัยไข้เจ็บมันติดกันได้ง่าย มื้อนี้นะครับ ก็แจ้งไปกับทางคณะกรรมการเพิ่น ผู้ใหญ่บ้านทุกหมู่ หรือว่าผู้ช่วย หรือว่า อบต. เพิ่นอยากมาพบปะกับพี่น้อง อยากมาพูดมาคุย ก็ให้แจ้งกับคณะกรรมการ
เอา ดีตัว ได้โมทนา ได้บูชาพระธรรมนำกัน เอา ยื่นเอาโลด หลวงพี่ หลวงพี่พระมนต์สิทธิ์ มนต์สิทธิ์ บ่เป็นคำสอยเด้อ หลวงพี่มนต์สิทธิ์ จันทโชโต พระปาฏิโมกข์ หลวงพี่ธนากร กมโล พระปาฏิโมกข์ สามเณรมหาสันติ สามเณรสันติ จันทวี สามเณรมหาปริญญา โอ้ ผลคิดจากพี่น้องวังยาง พี่น้องชาวตำบลบุ่งหวายทุกผู้ทุกคน หลวงพ่อวังยาง ก็ผู้
ตำบลบุ่งหวาย เพิ่นก็ร่วมเบิดทุกหมู่บ้านนะครับ มื้อนี้ก็ถือว่าได้มาร่วมกับทางวัดวังยางนะครับ ก็ถือว่ามาพ้อหน้าพ้อตาคุณพ่อคุณแม่ที่คุ้นเคยกันก็ยังหลายอยู่คือเก่านะครับ ก็ขอให้คุณพ่อคุณแม่เฮามีสุขภาพแข็งแรงนะครับ เป็นร่มโพธิ์ร่มไทรให้กับลูกกับหลานนะครับ
เป็นผู้นำทั้งวังยางทั้งสี่หมู่นะครับ พร้อมทั้งพี่น้องชาวบ้าน ก็กราบขอบพระคุณทั้งพี่น้องบ้านเฮานะครับ พ่อใหญ่แม่ใหญ่ที่เดินทางมาร่วมสังฆทานในวันนี้ ทุกหมู่บ้านทุกตำบลนะครับ ก็ขอให้พี่น้องเฮาอิ่มหนำสำราญ เอา ถือว่ามากับความชุ่มฉ่ำ
ครับผม ครับผม ขอบคุณครับอ้าย
ต้อนลูกต้อนหลานนะครับ จั่งใดก็กินบ่เบิดดอก ข้าวต้มขนมไปต้อนลูกต้อนหลานเฮา ทุกมุมทุกแจ บ่ว่าสิอยู่ใต้ตารางการเปรียญนะครับ ศาลา หรือนอกศาลาในเต็นท์ ก็ตามเท่าที่ผมรอเบิ่งนะครับ คือทั่วถึงอยู่หรอกคุณแม่